ด้วยหลักอิสสีนี่คือรรกของเขาว่าสติที่เกิดในอรุณมสุนะคือสมาธิิและสี่แล้วก็ไปเห็นเมื่อเห็นนิสรสีแล้วก็จะเกิดสมาสังกปะสมาสังกปะมีกี่อย่างสมาธิสแปลว่าเห็นถูกสมาสังกปะแปลว่าคิดถูกคิดถูกคิดอย่างไรถึงจะถูกที่เราคิดทุกวันที่เราคิดถูกคิดแบบไหนหนึ่ง เน่คําว่าสังกปะคือคิดที่จะออกจากความอยากทั้งหลายทั้งปวงอะไรก็ตามที่มันเป็นความอยากหาเรื่องที่จะออกจากมันเราเคยลงมไว้ที่ที่ออกจากความอยากของเราเองมีเจตที่จะตอบสนองนั่นแหละนะคิดดูกันนะอยากอะไรฉันก็ตอบสนองได้ทันทีแต่โอ้อยากอันนี้ไม่อยากเลยอันนี้ไม่เอาอร่อยเกินไปหอให่ไหมอร่อยเดี๋ยวมันจะเตือนมีไหม อาน้ำกะเทยวให้หน่อยนเนี่ยมันรสอร่อยเกินไปน้ำมาันรัดนี่อยไม่มีวิธีจะปรุงให้อร่อยเท่านั้นแหละหนึนน่งคิดจะออกจากความอยากทั้งหลายทั้งปวงนี่คี่คิดถูกแบบสมัยสมัยกคิดถูกแล้วอะไรที่มันแต่ตอนที่อยากอยู่ก็กินแต่ไปกินตอนไหนตอนที่หิวเราไม่อยากก็กินไม่ได้่เช่ยว่าถ้าไปกินตอนที่มันหิวเพราะ หิวกับอยากเนี่ยอัน,นไหนเป็นกิเลสอันไหนไม่ใช่กิเลสอยากเป็นกิเลสแต่หิวเป็น,เป,นเป็นธรรมก็เป็นธรรมชาติของการที่เราต้องการส่วนใหญ่เรากินกันหรือเรื่องาอยากตอนอ <c oughs> นี้นั่นแหละเราก็เคยคิดโอ้ตอนนี้มันยังไม่อยากเไม่กินมีหไหมมีนะบางคนคนบ้านนอกเขาก็กินก่อนแต่ตอนนี้ยังไม่อยากหรอกหิวเขาไปกิน ผมไม่รอบคอบเนี่ยนะก็จงสือเขาวะ่าได้นั้นเวลาเราอยากเราไปกินกิงจริงไม่ได้ก็ไู่กินอันนี้กินเวลาอยากก็อยากกินไม่อยู่ตัวรินมันถึงจะเป็นโรคไครได้เกิดคนเยอะแยะได้ขอบคุณสั่งสอนเอาละทีนี้แต่ประเด็นไม่ทันนะไม่ทันที่พูดน่าดูเลยที่พูดตอนนี้สอดสวนน่าดูเลยแต่ก็ไม่ได้จงใจให้สอบแต่เรื่องมันเป็นอย่างนั้นทฤษฎีมันเป็นอย่างนั้นหลักความริงมันเป็นอย่างนั้นจะเป็นต้อง าให้ไปตรงนั้นก่อนอะไรกันในตัวอาภุดมาสุขันาตัวสุขครึ่งกลางทุกครึ่งกลางๆไม่พอสุก็สุกไม่มากทุกไ่ทุกไม่มากพอพอทนได้สบายบายเานี้ถ้าเราไม่หลงเราไม่เปิดเราเห็นอาการตรงนี้ชัดเสมอโดยที่ไม่เปิดและไม่หลงตัวนี้กลายเป็นปัญญาและปัญญาตรานี้ก็ให้เกิดตัวองคมมรสองตัวทีเดียวคือสัมมา คิดที่กับสมาสังกัปปะและในตัวสมาสังกัปปะตัวนี้มีองค์กับสามประการหนึ่งก็คือคิดที่จะออกจากความอยากอันที่สองอวิหิงส,สังกัปปะคือคิดที่จะไม่เปลี่ยนแปลงตนเองอัปยาปาทสังกัปปะไม่เปลี่ยนแปลงคนอื่น ทำอะไรก็ได้คิดยังไงได้ที่ไม่เบียดเบียนตัวเองและไม่เบียดเืนคนอื่นคิดได้ถูกต้องแต่ส่วนใหญ่เราคิดมาไม่เบียดเบียนตัวเองก็คนอื่นโดยปริยายคิดมากมันไมดับเนในตัวเองไหมคิดมากโลภมากเป็นในตัวเองไหมคิดมากโกรธมากเป็นในตัวเองคิดมากโงลมากรักมากเป็นในตัวเองรักมากก็เป็นในตัวเองโง่มากก็เป็ียนตัวเองเนี่ยแต่เราก็ไม่รู้เพราะมันไม่ได้เกิดตัวปัญญาแบบนี้แต่ถ้าเกิดปัญญาโอ้คิดมากก็เป็นในตัวเอง À, โลคมากก็เดียเนตัวเองโล่มากก็เดียดในตัวเองก็เห็นว่าอันไหนระตัมที่จะอันไหนระตัมความคิดแบบไหนระที่จะทําให้ตัวเองไม่สบายไม่คิดเรื่องนะความคิดแบบไหนระตัมที่คิดไปแล้วไม่ทําให้คนอื่นไม่สบายก็จะมีคิดอย่างนั้นนีเรียกว่าคิดูกนะได้คิดผูกถ้าคิดไปแล้วตัวเองก็ไม่สบายคนอื่นก็ไม่สบายหรือตัวเองสบายคนอื่นไม่สบายหรือตัวเองไม่สบายคนอื่นสบายนี้ก็ไม่ถูกเท่านั้น

ก็ย่นละเอียดซับซ้อนเข้าไปอีกแต่เราจําเป็นต้องรู้เอาไว้ว่าในคําสอนของรูพรทธเจ้านั้นเป็นคาสอนที่ไม่ใช่มั่วมีเหตุมีผลมีหลักเหมือนหลักวิทยาศาสตร์ทุกอย่างแต่ที่เราไม่รู้เข้าไปเพราะว่าเรายังไม่มีประสบการณ์เท่านั้นเองที่เจ้าว่ามีโปรเจคเตอร์มีทีวีดีๆแล้ยาเชาริมาฉายให้ดูว่ามันสะพานไปอยไอันนี้สิของเราไม่ร้องตรงนั้นแตจะเป็นก่ว่า พูดฝากปอยอางเนี้ยค่อยใจไม่ค่อยใจนึกภาพเห็นชัดไม่ชัดก็น,นึกออกให้ชัดเยอแล้วอะไรว่าอย่างเงี้ยแต่ถ้าหากว่ามีชาติในที่มีคนจเตื่นทำอย่างนี้ภาพชัดมันมีชาติออกมาจะไหนดวงตัวไหนนะดังนั้นเราพระเจ้าท,ท่านแต่สรู้คือแต่สู้วิทยาศาสตร์ที่เป็นนามธรรมมันเป็นเพืเ่อสันติและนิพพานแต่งานวิทยาศาสตร์ไม่รู้รอบเหล่านี้เอาวิทยาศาสตร์ทางรูปธระทางมาเกิดแต่ก่อให้เกิดความ รุ่งหลงแล้วมองๆไปทั่วโลกเลยแล้วก่อให้เกิดสงครามาะแยกชิมวัคคิสาแยกชิมรสชาติกันใช่ไหมในที่ก่อให้เกิดตัวสงครามอย่างที่เราเห็นทุกวันแต่ก็แยกชิมผลประโยชน์เพื่อเพื่อให้รสชาติอน่อยๆตอบสนองอจตนะทั้งหกให้มันได้อย่างใจแต่เมื่อมันจะขาดหายไปไม่ยอมตายก็ไม่ยอมจึก็ได้สู้รบกันเพื่อที่จะแสวงหา ทรัพย์สมบัติระดมมาเป็นของตัวเองล้วตัวเองจะได้แสวงได้กินอร่อยทุกมื้อได้อรรถหอมทุกมื้อได้สัมผัสนุ่มแน่งทุกวันได้สนุกสนานทุกคืนอย่างเงี้ยมันไม่ยอมเสียสละนี้ใช่ไหมต้องการหวงสิ่งนี้ไว้เพราะมันไปยึดติดในความละเอียดของวัตถุแล้วก็ได้ลบได้ลาได้เ็วกัิมที่เราเห็นทุกวันก็หนึ่งมาจากเราไปหลงตัวเวทนาสุขเวทนาเอง เมื่อเรามารูรากรูรู้มันโนถ้าหากเราเกิดปัญญานะเราก็จะไม่รุ่มหลงเราก็จะไม่สนุกสนานกันแล้แต่ถ้าเรายังวุฒิภาะวะปัญญายังไม่ถึงมันก็สนุกสนานอยู่ด้วยไปแล้วอยารู้ทำมาขนาดไหนถึงสนุกในเรื่องเหล่านีน้อยู่เพราะพุทธิภาวะจิตไปไม่ถึงความรู้สมองถึงนะมันลดบางรุ่นนะคุณจะขับไปไกลขนาดไหน แต่คนขับมันไม่เก่งพอรถคันนั้นพังนะใช่ไหมไปเกิดอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นถ้าเปลียยนสมนรถู้วิทภาวะของจิตก็คือคนขับผู้ที่ภาวะของเครื่องก็คือร่างกายสังขารมีสมองดังนั้นเมื่อเรามาศึกษาธรรมะแล้วมันก็พัฒนาไปส่งด้านพัฒนาท,ทั้งที่เป็นกายภาพ่อรูปธรรมในส่วนที่เป็นจิตภาพที่จิตภาวะก็คือนามธรรม รูปกับนามให้เพิ่มเติให้รู้สองเรื่องนี้ก่อนให้ชัดเจนที่สุดเนี่ยเราปฏิบัติเพื่อให้รู้รูปรู้นามก่อนทั้นต้นให้รู้รูปก็เห็นรูปเป็นรูปไม่เห็นรูปเป็นเราแต่เมื่อใดยังเห็นรูปเป็นเราเห็นเราเป็นรูปอยู่ก็ถือว่ารู้แต่ยังไม่เห็นรูปจะเห็นนามเป็นเราไม่ใช่เห็นเราเป็นนามเห็นนามเห็นเราเป็นนามแต่ส่วนใหญ่เห็นนามเป็นเราเวลามากระทบ พักบเข้าผมไม่พอใจคุณเด้ยงแต่ไม่ได้คิดว่าอันนี่เป็นความรู้สึกไม่พอใจนะมันไม่ใช่ผมหรอกขณะนี้มันมีความรู้สึกไม่พอใจอย่างมัน,มนเกิดขึ้นแล้วนะคุณจะว่าไงนะแต่ผมไม่รู้สึกว่าผมไม่พอใจนะแต่บางทีความรู้สึกอยู่คุณช่วยวกหน่อยสิรู้สึกที่คุณพูดมาทาให้ตัวรู้สึกไม่พอใจเกิดขึ้นในตรงนี้นะแต่ผมก็ไม่ว่าอะไรนะแต่มันมีอยู่ในใจของผมคุณจะว่าไงช่วยผมหน่อยสิ เราคยคุยแบบนี้ไหมถ้ามีใครมาด่าหน้าเราเราเคยคุยแบบนี้ไหมไม่เคยถ้าคุยแบบนี้มันมีเรื่องไหมไม่มีอีกคนก็จะ